เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องของโหวตโนกันเลยนะคะ ก็พันธมิตรเนี่ยย้ำว่าการโหวตโนมีผลทางกฎหมาย การที่กากบาทลงไปในช่องโหวตโนไม่ได้เป็นบัตรเสียตามที่นายแก้วสรรอดิโพธิ และนักวิชาการหลายคนออกมากล่าวอ้างแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีการแถลงมาตรการสุดท้ายของการรณรงค์โหวตโนอีกครั้งด้วยขณะเดียวกันขอให้จับตาการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเกรงว่าไทยกำลังจะเพลี่ยงพล้ำปล่อยให้มีผู้สังเกตการเข้ามาในพื้นที่พิพาทค่ะ เป็นการแถลงจากอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะคะ โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็บอกถึงกรณีที่นายแก้วสรรอดิโพธิพร้อมด้วยนักวิชาการหลายคนที่ออกมาระบุว่า บัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนเทียบเท่ากับบัตรเสียไม่นับเป็นคะแนนนั้นอาจารย์ปานเทพเห็นว่าตามพรบการเลือกตั้งสสและสวกำหนดให้มีการนับบัตรเลือกตั้งไม่ประสงค์จะลงคะแนนให้เป็นคะแนนเสียงด้วย และหากมีบัตรเสียให้แยกออกไม่นับรวมเป็นคะแนน และตามกฎหมายการเลือกตั้งมาตรา แปดสิบเก้า ภายใต้ข้อบังคับมาตรา แปดสิบแปด ระบุเอาไว้ด้วยว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งต้องมีคะแนนเสียงชนะคะแนนโหวตโนด้วย อย่างไรก็ตามหากประชาชนกาในช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนชนะถึง ยี่สิบหก เขตเลือกตั้ง จะทำให้การเลือกตั้งในเขตดังกล่าวเป็นโมฆะค่ะพี่น้องนี่มีผลทางกฎหมายนะคะ แล้วก็จะไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ด้วย ซึ่งจะถือว่าการโหวตโนช่วยหยุดระบอบทักษิณและสามารถหยุดความขัดแย้งหากรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกสมัยโดยวันนี้จะมีการแถลงความชัดเจนมาตรการสุดท้ายของการรณรงค์โหวตโนอีกครั้งค่ะ
คะแนนนั้น ท่านอาจารย์แก้อาจารย์แก้วสรรอธิโพเนี่ยรวมถึงนักวิชาการหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอย่างนี้เป็นต้น รวมถึงสื่อมวลชนบางคนนี่นะครับ ก็ได้ระบุในทำนองว่า บัตรไม่ประสงค์จะลงคะแนนเป็นบัตรเสีย เทียบเท่าสถานภาพบัตรเสียไม่ถูกนำมานับไม่มีคุณค่าอะไรและไร้ค่า ก็ขอเรียนนะครับว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสว มาตรา แปดสิบสอง วรรคแรกเขียนไว้ว่าอย่างนี้ครับ ให้มีการนับจำนวนบัตรเลือกตั้งทำเครื่องหมายไม่ประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้ง และให้ประกาศบัตรดังกล่าวด้วย และในวรรคสองเขียนว่าในการนับคะแนนหากปรากฏว่ามีบัตรเสีย ให้แยกบัตรเสียออกไว้ต่างหากและห้ามมิให้นำบัตรเสียเป็นคะแนนไม่ว่ากรณีใด เห็นไหมครับว่า กฎหมายเลือกตั้งมาตรา แปดสิบสอง นั้นระบุสถานภาพ ไม่ประสงค์จะลงคะแนนนั้นเป็นคะแนนประเภทหนึ่งที่ต้องนับด้วย ถ้าเป็นบัตรเสียไม่ต้องนับและห้ามนับด้วยห้ามนับคะแนนด้วย ก็แสดงให้เห็นว่าเจตนากฎหมายฉบับนี้เนี่ยให้คุณค่าสถานภาพ คะแนนที่เรียกว่าไม่ประสงค์จะลงคะแนนนั้นเป็นคะแนนที่ต้องถูกนับและมีความหมายในการที่จะเป็นคะแนนประเภทหนึ่งเช่นเดียวกัน แค่ 26 เขตนะครับ ตัดสินใจให้คะแนนโหวตโนชนะเป็นอันดับที่หนึ่ง ก็จะเข้าเกณฑ์ ที่เรียกว่า ภายใต้บังคับมาตรา แปดสิบแปด คือคะแนนที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนสูงกว่าคะแนนทุกคน เป็นผู้ชนะได้รับการเลือกตั้ง ในพื้นที่นั้นเท่ากับว่าการเลือกตั้งย่อมเป็นโมฆะ และการเป็นโมฆะถ้ามีถึง 26 เขตนี้เท่ากับว่าการประชุมสภาจะเกิดขึ้นไม่ได้ และเมื่อเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ย ก็จะทำให้เป็นการหยุดระบอบทักษิณไปโดยปริยาย
ค่ะชัดเจนนะคะพี่น้องการกากบาทลงในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนไม่ถือเป็นบัตรเสียนะคะแต่หมายเหตุกากบาทให้เต็มช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดไว้ในลักษณะนี้นะคะขีดจากบนลงล่างจากซ้ายมาขวาแล้วก็จากบนลงล่างจากขวามาซ้ายให้เต็มช่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แต่มีข้อยกเว้นทำไม บัตรที่เรากาในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนถึงเป็นบัตรเสียนะยกเว้นถ้าเราไปขีดเครื่องหมายถูกอันนี้ถือเป็นบัตรเสียไหมคะเสียนะคะแล้วก็กากบาทตัวเล็กกระจิ๋วเดียวอ่ะแทบจะมองไม่เห็นนะไม่เต็มช่องสี่เหลี่ยมอันนี้เสียไหมคะ อ่าและยังมีอีกกรณีหนึ่งกากบาทเสร็จลงชื่อไม่เอานักการเมืองชั่วพรรคการเมืองเลวแบบนี้เสียไหมคะ อ่าหรือจะเปลี่ยน wording เกลียดพรรคเผาเมืองไม่เอาพรรคกินเมืองเสียไหมคะ อ้าวหรือว่าจะเขียนว่าอ่าลงชื่อดิฉันนางสาวจุดจุดจุดรักประเทศไทยค่ะเสียไหมคะ เสียนะคะเพราะฉะนั้นแล้วห้ามเขียนอะไรบนบนบัตรเลือกตั้งเด็ดขาดยกเว้นกากบาทอย่างเดียวนะคะในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนอย่างนั้นบัตรเลือกตั้งถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ
ค่ะนะจริงๆแล้วพอในช่วงของการนับคะแนนเนาะถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสไปนั่งดูเขานับคะแนนเนี่ยติดกล้องไปบ้างก็ได้นะคะก็ไปเป็นสักขีพยานในการนับคะแนนนะว่าเขาไม่ได้จะกาอะไรลงไปเพิ่มนะในบัตรน่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนเข้าคูหากาบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนเนี่ยอย่าทะลึ่งใส่เสื้อโหวตโนไปนะพี่น้อง <laughs> อันนั้นน่ะโดนหามออกจากคูหาแน่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเสื้อโหวตโนใส่ได้แค่วันที่ยังไม่มีเลือกตั้งแต่เมื่อมีเลือกตั้งแล้วเราเหมือนเราเหมือนนักการเมืองอ่ะพอสิ้นสุดแล้วหกโมงของวันก่อนเลือกตั้งไม่ต้องใส่แล้วเสื้อโหวตโนเก็บใส่กระเป๋าหรือไม่ก็เป็นอนุสรณ์สถานไว้ที่บ้านเลยนะคะไม่ต้องใส่เสื้อโหวตโนไปเลือกตั้งนะพี่น้องไม่อย่างนั้นเนี่ยนอกจากจะไม่ได้กากบาทในช่องโหวตโนแล้วอาจจะโดนหามเข้าสังเตด้วยก็ได้นะคะพี่น้องคะ
ไปดูการแถลงของพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรอีกท่านนะคะก็ออกมายอมรับว่าการตั้งพรรคการเมืองของภาคประชาชนเนี่ยไม่ได้มีส่วนที่จะช่วยให้มีการปฏิรูปการเมืองได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของภาคประชาชนก็เคยมีการตั้งพรรคพลังธรรมมาแล้วเพื่อแก้ปัญหาบ้านเมืองแต่ว่าก็ไม่สามารถปฏิรูปการเมืองได้นะคะเพราะว่าเป็นเพียงพรรคขนาดกลางที่ไม่สามารถต่อสู้เรื่องของการซื้อเสียงของพวกพรรคการเมืองใหญ่ๆได้นะคะ ส่วนทางด้านของนายประพันธ์คุณมีโฆษกคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยก็พูดถึงกรณีที่นักวิชาการโจมตีการโหวตโนเพราะเชื่อว่าหากประชาชนตอบรับกระแสโหวตโนนั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อพรรคการเมืองและนักการเมืองอย่างรุนแรงด้วยเนื่องจากว่าการโหวตโนมีผลทางกฎหมายทุกประการเลยไปฟังเสียงพี่ประพันธ์ค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไม นักวิชาการบางคนหรือนักกฎหมายบางคนจึงพยายามออกมาโจมตี และก็วิพากษ์วิจารณ์หรือให้ข้อมูลให้ความรู้ให้ความคิดที่บิดเบือนต่อการลงคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการที่ประชาชนจำนวนมากมีความประสงค์จะลงคะแนนในช่องไม่เลือกใครนั้น จะส่งผลกระทบต่อนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งครั้งนี้อย่างรุนแรง เพราะคะแนนโหวตโนคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนนั้นมีผลทางกฎหมาย มีผลตามระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้งทุกประการนะครับ
ค่ะทางด้านของอาจารย์ปานเทพก็ยังพูดถึงกรณีที่อาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมได้เข้าเป็นตัวแทนเจรจาพูดคุยระหว่างการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่ฝรั่งเศสนะคะโดยมีการเสนอแนวทางให้กับผู้แทนฝ่ายไทยซึ่งอาจารย์เทพมนตรีได้พบเอกสารของกัมพูชาที่ยื่นต่อคณะกรรมการมรดกโลกและมีการให้ร้ายประเทศไทยรวมทั้งต้องการนำผู้สังเกตการเข้ามาในพื้นที่พิพาทซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นการป้องกันไม่ให้ทหารไทยผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ก็เป็นการกระทำที่ร้ายแรงทีเดียวค่ะนายสุวิทย์คุณกิติก็ไม่ควรจะไปลงนามยอมรับร่างมติของกัมพูชาไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอย่างไรก็ตามต้องจับตานะคะว่าฝ่ายไทยอาจจะมีความลังเลในการเปิดให้ผู้สังเกตการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ปราสาทพระวิหารเข้ามาในพื้นที่เพื่อแลกกับการเลื่อนแผนบริหารจัดการพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารออกไปค่ะ
นี่เป็นแท็กติกทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายไทยไม่สมควรจะไปยอมรับในกรณีนี้แม้แต่น้อยไปลงนามเพียงแค่ขอให้เลื่อน เพื่อเอาหน้ารัฐบาลว่าปัดสวะให้พ้นจากรัฐบาลชุดนี้ แต่จะไปลงนามในเอกสารเหล่านี้ไม่ได้นะครับ หากลงนามต้องถือว่ามีเจตนาตั้งใจให้ไทยต้องเสียดินแดน เพียงแต่เลื่อนออกไปในถึงรัฐบาลชุดหน้าเท่านั้น แล้วก็เอกสารดังกล่าวนั้นถือว่ามีผลผูกพันต่อการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตในอนาคต โดยเฉพาะในเวลาตอนนี้ที่ขึ้นอยู่ในเวที ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศด้วยนะครับก็ขอย้ำว่าการจะไปลงนามแบบนี้แท้ที่จริงแล้วต้องผ่านความเห็นชอบจาก การขอกรอบการเจรจาต่อที่ประชุมรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบวรรคสาม ต้องรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบวรรคสามและก่อนลงนามจะต้องขอความเห็นชอบอีกครั้ง จากที่ประชุมรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบวรรคสอง ดังนั้นการกระทำดังกล่าวลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ทำเกินอำนาจของคุณสุวิทย์คุณกิติและเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับ หากดำเนินการถลำลึกในลักษณะนี้ต่อไปเนี่ยภาคประชาชนก็จะต้องดำเนินคดีความอาญากับคุณสุวิทย์คุณกิติต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน และก็ขอย้ำว่าหนทางนี้เท่ากับว่าการเลื่อนแผนบริหารจัดการโดยนโยบายของรัฐบาลนั้นล้มเหลวแล้ว อยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าจะไปถลำลึกยอมลงนามก็ยิ่งเสียหาย จึงเหลือหนทางเดียวครับคือถอนตัวออกจากภาคีอนุสัญญามรดกโลกตามคำร้องขอของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและคณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทยในข้อที่สองโดยทันที